สวัสดีครับวันนี้มาเชียร์ตรัง FC เดี๋ยวเราติดตามกันนะทีมมาด้วย
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญค่ะ
ซ้อมที่สนามลำนกเอียนขององค์การบริหารนะครับ
การจะตกนะคะ
สวัสดีครับวันนี้มาเชียร์ตรัง FC
สู้ๆครับเราชนะมา2นัดแล้วครับนัดที่3เราต้องเก็บ3แต้มเราต้องเป็น9แต้มไม่ได้นะครับแข่ง3นัดเราเป็นที่1ในสายเยี่ยมสู้ๆเย้
ลดไปเลย 15% นี่คือทั้งหมดก็พรีเมียมมาก
วันนี้กี่ประตูครับวันนี้ครับ
2-0 เลย 2-0 แน่นอน ที่นี่เสียประชาชนหล่อก็จะมีคนมาขอถ่ายภาพเก็บภาพระหว่างตรัง FC แล้วก็กระบี่ FC ได้
วันนี้ตรัง FC ชนะเท่าไหร่ครับตรัง FC ครับ
ได้1-0ครับวันนี้
1-0 เลยครับแน่นอนนะครับครับปิดสกอร์แน่นอนครับได้
นะครับโดยแรกที่เรา
จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงและขึ้นนำห่างด้วยครับ สักครู่ครับท่านผู้ชมจะชม เกมการแข่งขัน FC นะครับเป็นลูกล้ำหน้า
กระบี่เนี่ยนะครับ ครั้งแรกเลย